Thailand Smile with you ยิ้มให้โลก ให้โลกยิ้ม กัฟผู้ผลิตพลังงานชั้นนำของไทย สร้างพลังงานสร้างความเป็นไปได้ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ เรามาถึงอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชุมชนบ้านเปร็ดแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ไข่
สวัสดีครับ
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ครับผม
มันคืออะไรครับพี่ไข่
คือจริงๆแล้วสรรพคุณค่อนข้างเยอะมาก เป็นน้ำมันอันดับหนึ่ง ที่ในบรรดาน้ำมันพืชหรือน้ำมันสัตว์ที่ใช้ในการปรุงอาหาร
อืม จริงไหมครับเนี่ยน้ำมันมะพร้าวทำอาหารได้ด้วย
นะจริงครับจริง ใช่ คือทอดไข่นี่ใช้น้ำมันมะพร้าวใช่ครับหอมมากหอมมากครับ
ไข่ดาวไข่เจียวใช้ได้หมดเลย โอ้ต้องทอดให้กินแล้วพูดขนาดนี้
ได้ได้ได้
<laughs> อ่ะนอกเหนือจากนี้ครับเห็นบอกว่ามันมันมีอะไรที่มันบำรุงผิวหน้าลดริ้วรอยใช่ไหมครับพี่ไข่
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้ฟังแล้วอยากใช้เลยเนี่ย
ได้คือเข้าไป search ดูใน Google หรือในเกี่ยวกับประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
เออ ครับ
ตอนนี้หลายๆสถาบันนะครับ ผลวิจัยค่อนข้างเยอะมาก
อ๋อ นอกจากนี้เนี่ยผมเห็นว่ามีพวกโลชั่นพวกอุ้ยผลิตภัณฑ์ที่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเควันนี้เราจะมาทำ <laughs> ผลิตภัณฑ์อะไรกันครับพี่ไข่
ก็ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
อ่าเอาตั้งแต่วิธีการเลือกลูกมะพร้าวเลย
นะครับ อ่าวิธีการเลือกลูกมะพร้าว
เราเลือกยังไงครับ
ก็คือมะพร้าวเนี่ยคือลูกที่มีความสุก
สี่สิบวันขึ้นไป
สี่สิบวันขึ้นไป
โอเคเราได้มาแบบนี้แล้วเราไปทำอะไรกันต่อครับ
เราได้ เอาเนื้อมาแล้วก็คั้นให้ออกมาเป็นกะทิแบบนี้
อ๋อไอ้นี่ก็คือกะทิที่เขาแบบไปแกงบวชยันทำแกงแกงเขียวหวานแกงแดง
ใช่ใช่ครับที่ทำแกงกะทิใช่ใช่ครับ
ก็คือน้ำกะทิอันนี้เลย
น้ำกะทิอันนี้แหละครับนะครับมันก็จะแยกเป็นสองชั้นเนี่ยสี่หรือห้าชั่วโมงเราก็แยกน้ำเปรี้ยวตรงนี้ออกคือให้ให้เหลือแต่หัวกะทิเนี่ย
ครับ
จุลินทรีย์ก็จะไปกินแป้งกับน้ำตาลในกะทิ
อืม
ก็จะแยกตัวออกมาเป็นไขมัน
ก็จะเป็นอันนี้อีก
ครับถามว่าบูดไหมลองดมดู
โอ้ไม่ไม่เป็นไรครับ
มันไม่มีกลิ่นนะครับ
อ่ะผม
เห็นไหม
อืมเฮ้ยมันหอมมะพร้าวมากเลยอ่ะ
ใช่
อืม
ครับหลังจากนี้เสร็จแล้วก็เอาขี้เอาข้างบนนี้ออกเอาไปทำสกัดร้อนก็ยังได้เป็นอีกน้ำมันชนิดหนึ่งเป็นน้ำมันสกัดร้อน
ครับ
นะครับแล้วก็เอาน้ำมันในตัวเนี้ย
อืมที่ตรงใสๆครับผม
ทำกัน อ่าที่ตรงอยู่ช่วงกลางเนี้ย เอามากรองหลังจากกรองเสร็จเนี่ยกรองสักสองรอบก็จะใสมาเป็นแบบนี้
โอเค เฮ้ยก็เสร็จแล้วเหรอพี่
ใช่
โอ้จริงๆวิธีการทำมันไม่ยากนะแต่มันใช้เวลานะ
มันไม่ยากแต่ใช้เวลาครับต้องใจต้องเอา
ใช้เวลา ต้องใจเย็น
ต้องใช้ใจ
อืม
เอาใจใส่เข้าไปถึงจะออกมาเป็นในืรูปแบบความใสตรงนี้ครับให้ดมกืลิ่น
อ ม อ ม
ขขยี้หน่อยขยี้หน่อยอ่าขยี้หน่อย
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วกลิ่น ก็กลิ่นแบบมะพร้าวกะทิกลิ่นอะไรแบบนี้เลย
ใช่
โอ้โหพอพอเรายิ่ง blend เขาอะ
กลิ่นมันจะออกขึ้นมาใช่ไหม
โหเขา หอมกลิ่นมันขึ้นมาเลยอะโหหิวกล้วยบวชชีเลย เฮ้ยเรากินเรากินได้เลยเหรอพี่
ตัวนี้เน้นเน้นทานได้ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
เหรอ เฮ้ยเรากินได้เลยเหรอ
ไปเจอที่ไหนมีขบวนการทำแบบนี้ไม่มีใส่สารอะไรทั้งสิ้นคุณสามารถทานได้เลย
ครับ กินได้เลย กินได้
ทานสดได้ทานกับกาแฟได้
เขาบอกว่านอกจากนี้เนี่ยยังเป็น cleansing ก็คือลบเครื่องสำอางได้อีกด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับใช่
ใช้กลั้วทำความสะอาดช่องปาก
ได้
ทำไมมันฆ่าแบคทีเรียได้ครับ
ฆ่าแบคทีเรียได้
เจ้าทำไมประโยชน์มันเยอะขนาดนี้
ใช่
สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆเขาดูอยู่แล้วเขาอยากจะอุดหนุนสินค้าของวิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ยต้องทำยังไงครับพี่ไข่
อ่าเข้าไปในเพจฟองแอดขนอม
ครับ
นะครับ
เห็นบอกว่าปตทได้เข้ามาช่วย support ตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับพี่ไข่ยังไงบ้างครับ
ครับพอดี ในของปตทก็จะเข้าไปอยู่ในเรื่องของการตลาด
ครับ
ส่งเสริมการตลาดยิงแอป
อืม
ส่งลงเพจให้นะครับ
อ๋อให้คนได้รู้จักเรามากขึ้น
ใช่ครับก็ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ลูกค้าได้รู้จักฟองแอดขนอมมากขึ้น
อืม
ทำให้สินค้าของชุมชนได้มีโอกาสเข้าสู่ตลาดมากขึ้นนะครับ
ผลิตภัณฑ์เยอะมากวันนี้ต้องขอบคุณพี่ไข่มากเลยนะครับ
ครับ
ที่มาสาธิตและแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆในชุมชนบ้านเป็ดแห่งนี้แต่ว่าเรามานครศรีธรรมราชทั้งทียังไม่ได้เห็นทะเลเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เขาพลายดำว่าวิวจะสวยขนาดไหนไปกันต่อเลยครับ ผมพามาดูในสวนของพี่ไข่เขานะครับนี่คือมะพร้าวทะเลครับตรงนี้เนี่ยเขาเล่าว่าเป็นจุดที่มีทั้งป่าทั้งภูเขาทั้งทะเลอยู่ในพื้นที่เดียวกันน่าอิจฉามากบรรยากาศดีสุดๆเลยมองเห็นพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็มีภูเขาแต่นี่คือโรงอบสมุนไพรที่ใช้พลังงานสะอาดนั่นก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ล้วนๆเลยนะครับมีแผงโซลาร์เซลล์ที่รับพลังงานมาชาร์จเข้าไปแล้วปล่อยเข้าไปข้างในเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในดีกว่าว่าเป็นยังไง อันนั้นลำไยเหรอครับพี่
ลำไย
อ๋อ นี่หุยได้กลิ่นลำไยเลยเขาอบแห้ง เออ แล้วมีใบอะไรครับเนี่ย ใบพลูป่า นี่เข้ามา
นี่คือ
มะพร้าว นี่ นี่เหลือใช้แล้วเอามาตากแบบนี้
เอามาตาก
ตากแบบนี้เราไปทำอะไรได้ครับพี่ไข่
สครับสครับ
อ๋อไปทำสครับ โอ้ ขัดผิว พอทำแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่มีแมลงรบกวน แล้วก็ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆ ทุกอย่างมันธรรมชาติมากๆ ด้วยพลังงานสะอาด แล้วก็ผลิตภัณฑ์หรือว่าวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้โห ท้องฟ้าปลอดโปร่งสวยงามมากๆเลยแหละครับเที่ยวไม่ซ้ำทางสัปดาห์นี้กับจังหวัดนครศรีธรรมราชของผมจบลงอย่างสวยงามแล้วนี่คือสถานที่สุดท้ายของเราบนเขาพลายดำตรงนี้เนี่ยเป็นถนนเส้นตัดใหม่ระหว่างขนอมกับสีชนจะเห็นว่าถนนเส้นนี้เนี่ยจะเลียบไปกับอ่าวท้องหยีนะครับแล้วก็เวลาที่มาเดินเล่นถ่ายรูปเนี่ยแล้วมองภาพจากมุมสูงที่บินโดรนขึ้นมาจะเห็นว่าถนนเส้นนี้เนี่ยสวยงามและมีเสน่ห์ไปอีกแบบนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเรามานั่งทบทวนกันดีกว่าว่าเราได้ไปลุยที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนในจังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างเมื่อเช้านะฮะได้ลองไปเดินถนนที่เป็นอุโมงค์ต้นไม้เราจะเห็นต้นยางพาราตลอดสองฝั่งข้างทางประมาณห้าร้อยเมตรได้ที่มุ่งตรงเข้าสู่ถ้ำวังทองนะครับก็มีเสน่ห์และสวยงามไปอีกแบบอยากให้เพื่อนๆได้ไปลองถ่ายรูปกันจากนั้นเนี่ยผมได้เดินทางไปที่วิสาหกิจชุมชนบ้านเปล็ดนะครับที่แห่งนี้เนี่ยอยู่ในอำเภอขนอมเช่นเดียวกันนะครับเราได้ไปลองทำหมี่กรอบน้ำสับปะรดที่หวานกรอบเปรี้ยวอร่อยอร่อยทำเองกับมือก็ต้องอร่อยสินะครับอยากให้ได้ลองชิมลองทานกันอย่างที่บอกว่าเขามีขายที่ปตท.สำนักงานใหญ่ลองไปหาซื้อกันได้แล้วผมก็ได้เดินทางไปลองคั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์สูตรดั้งเดิมที่เขาไม่ได้ใส่เกลือเข้าไปแต่พอกินในแบบที่เขาคั่วสดๆร้อนๆเนี่ยมันจะได้กลิ่นความหอมของการคั่วความมันของถั่วที่แทรกอยู่ในนั้นรสชาติที่มันเป็นธรรมชาติแบบสดๆเลยเท่านั้นไม่พอผมยังไปลองทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยบำรุงผิวพรรณนะลดเลือนริ้วรอยนะแล้วก็มีวิตามินต่างๆที่ช่วยทำให้ผิวของคุณเนี่ยสวยมากๆขึ้นอีกด้วยนะฮะเพื่อนๆคนไหนอยากมาเที่ยวแบบนี้เที่ยวไม่ซ้ำทางแบบที่ผมได้มาทำยังไงฮะสแกน คิว อาร์ Code สิครับที่ขึ้นอยู่ด้านข้างเพราะว่าจะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทางเที่ยวทั้งทีต้องเที่ยวไม่ซ้ำทางนะครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปเดินเล่นข้างล่างที่อ่าวท้องหยีว่าบริเวณชายหาดจะสวยงามขนาดไหนแต่สัปดาห์นี้ต้องลาไปแล้วอ่ะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะโจอี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามให้ดีในเที่ยวไม่ซ้ำทางไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคน บริเวณยอดเขากะโหลกนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือของดีของอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ที่เขาฟื้นฟู ระบบนิเวศป่าชายเลนขึ้นมาจากนากุ้ง
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ในพื้นที่ของเรานะครับนอกจากที่จะเข้ามาเดินชมในเส้นทางศึกษาธรรมชาติของเราแล้วนะครับยังได้ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับผมนับได้ว่าเป็นป่าคนสร้าง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากพื้นที่ของเรา
อัน อันนี้นี่คือคนปลูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คนปลูกทั้งหมดเลยครับใหญ่ที่สุดของประเทศ
ขอขอบคุณ King Power บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
บริษัทปตทจำกัดมหาชน